ทางเจ้าหน้าที่การเงินก็แจ้งบัญชีมาเรียบร้อยแล้ว ปัจจัยของวัดป่าอำนวยผล ได้ปัจจัยมาจากสถานี 8,500 บาท ได้รับเพิ่มเติมที่วัดอีก 5,300 บาท มีค่าอาหารกินของวัด ข้าวน้ำที่วัดก็มีค่าอาหารถวายวัดเพิ่มเติมอีก 4,000 บาทด้วยกัน รวมเป็นปัจจัย 17,800 บาทครับ สาธุ บริวารผ้าป่า 3,580 บาท สาธุ บุรณศาลามีปัจจัยมา 5,800 บาท ได้เพิ่มเติมอีก 2,900 บาท จึงเป็น 8,700 บาท สาธุ สงฆ์อาพาธซื้อโลงศพช่วยเด็กยากไร้ มีปัจจัยมาแค่ 3,000 ได้เพิ่มเติมอีก 3,000 บาท จึงเป็น 6,000 บาทครับ สาธุ ชำระหนี้สงฆ์ด้วยใช้น้ำใช้ไฟเหตุผลกลใดก็ตาม แต่เธอเราไม่ได้มีเจตนาเลยล่ะ เราตั้งใจทำดี ได้ปัจจัยถวายวัดอีก 3,770 บาท สาธุ เมื่อสักครู่นี้ได้ประกาศเพิ่มเติมนะครับ ทั้งอนุโมทนารายชื่อก็ตาม ไม่ได้อนุโมทนารายชื่อก็ตามแต่ละ เราได้เพิ่มเติมบูรณะศาลาอีก 18,570 บาทครับ
สาธุ
แล้วท่านผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ท่านพันโทหญิง ทองนพคุณรุจาคม ก็เพิ่มเติมเป็นบัญชีอีกท่านละ 2,000 บาทครับ
สาธุ
สองท่านก็เป็น 4,000 รวมเป็นปัจจัยของวัดป่าอำนวยผล เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ 62,420 บาทครับ สาธุ รวมเป็นปัจจัย 19 งานบุญภาคอีสาน นครพนม สกลนคร อุดรธานี นครราชสีมาคราวนี้ เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ จากจำนวน 3,000 บัตร ประมาณ 120 ท่าน ได้ปัจจัยถวายวัดไว้ 600,000 เดี๋ยวขยับแว่นตานิดนึงก่อน 684,490 บาทเด้อ สาธุ 684490 โอ้ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ โอ้ เทวดาฟ้าดินที่